สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ พ้อกันอีกเช่นเคยที่บรรยากาศตลาดหนองค้อ วันอาทิตย์ครับ มีคลิปหลายๆ ครับ มีความสนุกสนาน แล้วก็มีการเดินชม การเดินซื้อสินค้าของผู้คนของพี่น้องบ้านเฮา แล้วก็พี่น้องในพื้นที่เนาะ ในอำเภอศรีราชานี่แหละครับเนาะ ใกล้ๆ วัดหนองค้อนี่แหละครับ ทุกวันอาทิตย์ครับ เพิ่นก็สิมาเดินซื้อจับจ่ายสินค้านะครับ บ่ว่าสิเป็นนะครับ อาหารการกิน เครื่องใช้เครื่องสอยนะครับ มีหมดครับพี่น้อง ผู้ใดต้องการอีหยังครับ โดยเฉพาะอาหารการกินโซนนี้ครับ ผมสิเน้นอาหารการกิน เดี๋ยวสักพักหนึ่งผมก็สิพาพี่น้องพุ้นล่ะครับ ย่างไปทางหาบักจก หาเสียม หาของมือสอง หาเครื่องตัดหญ้า หาอิหยังของโบราณก็มีหมดครับพี่น้อง มีหมดทุกอย่างครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นอาหารการกิน บ่ว่าสิเป็นผ่านมาเมื่อกี้เป็นลูกชิ้นเนาะครับเนาะ ผัดไทย ผัดหมี่ ผัดมาม่านะครับ ผัดวุ้นเส้น อันนี้ก็เป็นน้ำหวานโบราณครับ น้ำปั่นโบราณครับ เนี่ยครับ เห็นบ่ครับ ผู้ใดเว้าซื่อตัวเนาะครับเนาะ ผู้ใดทันแบบนี้เนาะครับเนาะ ก็สิเห็นอยู่ในงาน อาจจะเป็นงานกาชาด หรือว่าเป็นงานงิ้ว หรือว่างานไหม งานหยังต่างๆ ที่เพิ่นจัดขึ้นแต่ละจังหวัดเนาะครับเนาะ บางคนเพิ่นอนุรักษ์วิธีการขายน้ำแบบนี้ครับ คล้ายๆ แบบน้ำหวานโบราณประมาณนี้นะครับเนาะ มันสิมีเครื่องของเพิ่นใส่ต่างหาก เป็นรูปเรือบินนะครับ <laughs> เป็นรูปเครื่องบินเนาะครับเนาะ แก้วนี่ก็ประมาณ 25 บาทครับ นี่ครับ ประมาณ 25 บาทเนาะ ถือว่าแซ่บ หรือว่า 20 บาทนี่แหละครับ ก็ชื่นใจดีครับ มันเป็นน้ำหวานโบราณที่เพิ่นขายครับ นี่ครับ มื้อนี้มาเรื่อยๆ ก็ย่างมาเรื่อยๆ ครับ พาพี่น้องแวะตรงนี้ครับ ร้านตำแจ่ว ร้านตำแจ่วปลาทู ตำแจ่วแมงดาครับ ผักลวก ผักสดมีหมดครับ รู้จักบ่ครับ ผมก็บ่รู้คือกัน แต่ว่าป้าคนนี้ก็เป็นเพื่อนนะครับ เพื่อนร่วมเฟซบุ๊กด้วยกันครับ มิตรภาพไมตรีเลยครับ ไปทำคลิปกับเพิ่น ถามไปถามมา เพิ่นก็ได้ตั้งค่าสร้างรายได้แล้ว <laughs> ครับ แต่ว่าเพิ่นก็ตำนี่แหละครับ เฮ็ดคลิปของการตำแจ่ว ตำแจ่วปลาทูนะครับ แจ่วแมงดาปลาทูเนาะครับเนาะ ตำขายจังซี่ล่ะครับ อยู่ตลาดนัดหนองค้อ สิพ้อกันทุกมื้อทุกวันอาทิตย์ครับ มื้อนี้ก็เลยแวะมาหาเพิ่นนะครับเนาะ เพิ่นก็ให้กำลังใจเนาะครับเนาะ ถามชื่อถามชื่อเสียงเรียงนามกัน อ๋อครับ เพิ่นก็ผ่านการสร้างรายได้ เพิ่นก็มีรายได้แล้วเนาะครับเนาะ ก็เว้ากัน ก็ขอถ่ายคลิปกับเพิ่น เพิ่นก็ยินดีครับ ก็เป็นร้านข้าวแกงเนาะครับเนาะ ทุกคนก็มาซื้อมาจับจ่ายสินค้านะครับเนาะ ม่วนสนุกสนานครับ อาหารการกิน ของดูของเบิ่งหลายครับพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อครับพุ้นนะครับ มีแต่แนวเป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ย